สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สวัสดีสุคนสุทันนะคะสำหรับคลิปนี้เว่าเรื่องเล่าของอีหลาน้อย นะคะเว่าเรื่องเล่าที่ผ่านมาก็คือบอสโจเพิ่นได้เฮ็ดอ่า เอิ้นว่า เฮ็ดละครนะคะอุ๋งอิ๋งสตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแอดเพนก็สิมีเพลงมวลๆจากอีหลาน้อยได้ทำการแสดงนะคะใน อี พี แรกถือว่าเป็นหนึ่ง อี พี อี พี แรก เพิ่นสิมี อี พี สอง ตามมาเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นวันที่สองถึงวันที่สิบบ่ซั่นนะคะ ซึ่งเรื่องเล่าที่ผ่านมาของ อี พี หนึ่งก็คือเว้าเรื่องเล่าของอีหลาน้อยนะคะอุ๋งอิ๋งนะคะก็ถือว่าเป็น story ที่เกิดขึ้นกับอีหลาน้อยก็คือเป็นการไป ฮ้องเพลงเปิดหมวกนะคะพี่น้องอยู่ที่ตลาดนัดนะคะเป็นที่มาของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องก็คือไป เอิ้นว่าไปร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ นำตลาดนัดนะคะกะสิมีเอิ้นว่าหยังล่ะ ก็มี ปัญหาเล็กๆที่เพิ่น เปิดให้เฮาเปิด story ตรงนี้ให้เฮาเห็นก็คืออีหลาน้อยสู้ชีวิต สู้จั่งใดแน่นะคะ การไปฮ้องเพลงในตลาดนัด พ่อพ่อแม่แม่ หรือว่าแม่ค้าแม่ขายอยู่ในหั้นเพิ่นก็อาจสิเกิดความรำคาญเนาะบางทีเพิ่นก็ บ่มักนะคะบ่ว่าจะเป็นอีหลาน้อยก็อาจสิฮ้องดีแน่บ่ดีแน่ในสายตาในหูของพ่อพ่อแม่แม่บางคนนะคะ ที่เพิ่นได้ฟังหรือว่าเพิ่นค้าเพิ่นขายอยู่นำหมู่นั้นเพิ่นก็ไล่หนีไปฮ้องทางอื่นแน่หนวกหูเสียงดังอะไรประมาณนั้น นั่นคือเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นใน เอิ้นว่าใน story อุ๋งอิ๋งสตอรี่นะคะพี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าน่าฮักน่าแพงนะคะแอดเพนเองก็จะนำเรื่องตรงนี้มาเว้าสู่กันฟังนี่คือถือว่าเป็น อี พี แรกนะคะ หลังจากนั้นก็ได้ไปสมัครกับบอสโจนะคะบอสโจเพิ่นเองก็ได้รับไว้เลย เพราะอีหล่าสุ้มเสียงดีนะคะ ก็เลยบอกว่า เป็นอันว่ารับเลยนะคะ เอาหอบไปจัดเสื้อผ้ามาอยู่นำพ่อเลย เห็นปะคะนี่คือที่มาที่ไปของอุ๋งอิ๋งสตอรี่ อี พี แรกเนาะพี่น้องเนาะส่วน อี พี ที่สองนะพี่น้องเด้อคอยติดตามรับชมว่าอีหลาน้อยสิมาในแนวเพลงแบบใดยังไง หรือว่าที่มาของต่อไปก็สิเป็นบ่แน่ได้แอดเพื่อนก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของการได้ขึ้นเวทีครั้งแรก แล้วก็ได้รับการตอบรับแบบใดยังไง โอ้ถือว่าเป็น อี พี ที่น่าติดตามนะคะ พี่น้องถือว่าต่อไปสิเป็น อี พี สอง ค่อยติดตามกันแล้วกันนะคะ ส่วน อี พี หนึ่งนะคะแอดเพื่อนเองก็มีมาตอนมาฝากนะคะ พี่น้องค่อยติดตามรับชมเด้อนะคะ ช่วงถ่ายคลิปนะคะ ส่วนถ่ายคลิปก็มีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจนะคะ เพิ่นได้ ก็ให้ความกรุณาในการฝากช่องให้กับแอดเพนเชิญติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมท่านใดที่เข้ามานะคะ ขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก่อนนะคะ ขอบคุณไปทางพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดเพนนะคะ ถ้าแชร์ออกไปก็บอกเพิ่นพิมพ์เข้าว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ เนาะพี่น้องเนาะแอดเพนขึ้นให้เบิ่งนำ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะใต้คลิปนี้นะคะ แสดงความคิดเห็นกับ อี พี ที่แล้วนะคะ แสดงความคิดเห็นกับ อี พี ที่สองที่สิเข้ามานะคะ พี่น้องถือว่าเป็นอุ๋งอิ๋งสตอรี่นะคะ พี่น้องรอติดตามรับชมได้วันที่สองถึงวันที่สิบเขากลุ่มไว้เลยนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะ สวัสดีค่ะ
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบคุณนักที่พี่เข้ามามาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยอ่านชื่อก็น้อยมากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเท่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลาย เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่ แดนเซอร์จ๋าเสียงดังๆหน่อยจ้า มีแววมีแววเด้นี่มีแววเด้นี่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเข้าไป หันมาฟังตัวฉันสิม มาเราคิดเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายใจเย็นอย่างใจพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งไล่แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังกับพากันเข้าไป
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ
เห็น
เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ